กรา
อย่าปล่อยควายมาอย่าไปลาอย่าไปตันทางควายแม่เด้อ
บสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ในมาอยู่ในช่อง
อ่าอย่าสิไปปล่อยควายมาให้มันเย็นก่อน
อิดนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Chicken Gun เกมเก่าผมนะครับ
คนดูดู
นี่นะมันเชื่ออะไรนะอ่านภาษารัสเซียไม่ออก
เฮ้อ
รถบ้าน <laughs> ว้ารถกูแน่
โอ้
ผมเล่นเป็นเป็นนี่บ้านใครก็ไม่รู้ครับเขามาเล่น
ตา
วันนี้ผมก็ดีใจนะ ที่มีทุกคนที่มาเล่นด้วยนะ โอ้ฮัลโหลผมด้วย
เวลาให้ยุดเก้าอี้ตัวแม่นั่งมันมัน จอแม่หยาบหยาบแม่บ่ได้เอาสเปรย์ฉีดให้ ก็เลยเอาสเปรย์ฉีดโต๊ะฉีดแต่ใต้แค่มันไต่ขึ้นมาสิเป็น
ฮัลโหลผมด้วย
คนที่เราดูคนดูดูให้มันเย็นคนอุ่นจังสิ
ผม รักกัน เอ้ยไม่ใช่รักนะเพื่อน
มันหอนอยู่เห็นบ่ โอ้ยให้
เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็เขาก็ไป
ยาก็เอาฉีดอยู่มันไตไปไสแน่
อันนี้คือทีวีเชียร์ โอ้โหเขียนแล้วนี่ก็
ฉีดยาดองนี่ล่ะ
ว่า
เก้าอี้เก้าอี้นอน
หัว
โอ้ย
เฉีย ทำกูเป็นหัวกู เชียร์ช่วยด้วยเขาบินได้ เจ้าหัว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  เจ้าหัวหัว อืมลวกปาก ครับ อ้าวหอน ใครยุ่งหอนได้เดียว หอนคอตัวนี้คือใหม่จะขึ้นมา อ้าวลวกปาก นะ กลับเลยนะครับ เป็นเกมที่เก่าที่สุดในโลกแล้วนะครับ เกมของผมนะ อันนี้ก็ อืม แวว ไอร้อน พวกหน้านี้ดูทุกคนดูหน้าผมนี่ เป็นกระจกสีม่วงนะเป็นของมันก็ไม่รู้ ก็ มันคือใหญ่สต็อปปิดดิปิเดคโซติบิซาซับซีเครต มันคือซับซีเครตนะครับทุกคน เป็นเชื่อกันรู้ครับยนต์ที่แม่งเควียงทีม ไปทำเชี่ยอะไรเมื่อเขาพากันกินแฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้ครับทุกคน มาเนี่ย นะ อืมแซ่บหลาย แซ่บหลายดี ตะกี้น่ะผมกิน เจ็บไป ไอ้นี่เนี่ยว่ะหุ่นตัวเนี้ยหุ่นยิงปืนอ่ะ ตอนผมยิงข้างหลังมันก็กลับหลัง เมื่อตอนผมยิงข้างหน้ามันก็ผมยิงข้างมันก็ยังไม่เห็นกลับหลังเลย นี่เป็นต่ำ แม่มูบักการบักบักการบอกว่าอาตี๋ถามมันว่าแม่ตีบอย่ามย่ามเมื่อ บักกันบอกว่าตีแต่อาตี๋บอกว่าแม่ข่อยว่าตีได้แม่ข่อยลงของซื่อๆ อ่ะ ขอเพียงเท่านี้จบ